ไฟว์สตาร์เปิดประสาทสัมผัสสู่อีกโลกที่คุณไม่เคยเห็นในจิตสัมผัส 3D ภาพยนตร์สุดหลอนเรื่องแรกที่สร้างจากประสบการณ์ตรงของผู้มีจิตสัมผัส กับเรื่องราวบางสิ่งที่วนเวียนอยู่ใกล้ตัว ความกลัวที่มองไม่เห็นแต่มีอยู่จริง แล้วคุณจะรู้ว่าไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี
ก็จะเห็นเป็นพักๆช่วงๆ เห็นเมื่อเราทำบุญเยอะๆ หรือไหว้พระบ่อยๆ ก็จะเห็นแบบเนี้ยต่อเนื่อง จนมาปี 43 เห็นวิญญาณเต็มไปหมดบ้านเลย
เป็นภาพเลยฮะ จะเห็นเป็นคนปกติเลยฮะ แต่ว่าสีหน้าหรือว่าออร่าของเขาจะไม่เหมือนคนปกติ
แล้วแต่กรณีว่าบางทีก็จะเป็นเสียงมาบอก หรือเป็นภาพให้เราเห็น
ก็เป็นรูปคนปกติเลย ใช่ใช่ใช่เป็นคนปกติโชคเรียกว่าโชคดีดีกว่าว่าเห็นมันในลักษณะที่เป็นคนปกติ การเห็นมันเห็นได้หลายแบบ แล้วแต่คนว่าเขาจะเห็นแบบไหนเนาะ
พลังงานที่เป็นสีสัน พลังงานแห่งความ ถ้าในด้านลบก็คือพลังงานแห่งความโกรธความอาฆาตแค้น ความเกลียด
จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี้ย เป็นอะไรที่โดนตีกรอบชีวิตประจำวันที่มองเห็น โดนตีกรอบออกจากคนที่มองไม่เห็น แต่อยากจะบอกว่าคนเหล่านี้มีจริงแล้วมันมีแค่1 ใน 100
เด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมาตอนนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องจิตสัมผัสเยอะขึ้นนะคะ ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ ถ้าลูกเรามีอาการที่ผิดปกติยังไง ก็อย่าเพิ่งคิดว่าเขามีอาการทางประสาทหรืออะไรลองดูซิว่า เขามีสิ่งเหล่านี้อยู่ในตัวเขาไหม
สัมผัสในเรื่องของ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของความเป็นจริงอย่างแน่แท้
มันอยู่ร่วมกับเรามาช้านานแล้วครับความสามารถพวกนี้นะฮะแต่แค่จะมีคนออกมาเปิดมันหรือเปล่าก็เท่านั้นเองฮะ
การรู้ล่วงหน้าเนี่ย แล้วไปเตือนเขา มันก็เท่ากับการไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน แน่นอน ตัวเราได้รับผลกระทบ
เราจะกรรมแบบนี้นะแบบนี้นะการที่เราทำมันผิดแต่ในความผิดมันมีความดี
เขาเรียกว่าเป็นการทอนดีกว่าฮะทอนให้มันเบาลง
วาระของกรรมมันมีถ้าคุณคิดว่าคุณโกงได้ตลอดทำซะแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะโกงแค่เดี๋ยวเดียวไม่มีทาง สักวันหนึ่งมันก็ต้องตามคุณทัน
คุณทำไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนที่ผมอธิบายตลอดเวลาว่าคุณมีน้ำอยู่1ขวดคุณหยดหมึกลงไปยังไงคุณก็ไม่สามารถเอาหมึกออกจากน้ำนั้นได้แต่คุณทำบุญลงไปหรือเติมน้ำลงไปเพื่อให้น้ำมันใสขึ้นได้ให้ชีวิตคุณสว่างไสวขึ้นได้แต่คุณก็ยังต้องเจอสิ่งดำๆนั้นอยู่ตลอดเวลาอยู่ดี
เตรียมลุ้นระทึกกับการล้ำเส้นความเป็นและความตาย นำแสดงโดยป้อง ณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ หญิง รฐา โพธิ์งาม และมายด์ วิรพร จิรเวชสุนทรกุล จิตสัมผัส 3D เปิดทุกประสาทสัมผัส เตรียมโกงกรรมทุกรูปแบบในระบบ 3 มิติ 22 สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์